สวัสดีครับทุกคนวันนี้พวกเรา Infinite Gaming นะครับ จะมาอัดคลิปกัน
ครับผมครับผม
มานิฮาน
คือผมได้เขาเปิดคลิปนะครับเพราะว่า คือเขาอัดนะครับวันนี้
ไปเลย
มาครับอีกเรามาเล่นเกมนี้กันขับรถกันนะครับ
ขับไปดิ
ครับคือผมเนี่ย เหมือน ไม่มีใครรู้นะครับ จริงเนี่ย
ไม่นิฮานแหลกอะ
พ่อผมชื่อว่าวินดีเซลนะฮะแม่ผมชื่อว่าปีเตอร์พาร์เกอร์ครับ
ใช่นะครับทุกคน
เฮ้ยแต่เบสอะขับมาก่อนได้ไหมเบส
เอาเมื่อกี้เราผิดพลาด
อ้าวแกะอ้าวตาย
นิฮานมานิฮาน
ทุกคนครับ ช่วยดราม่าเบสหน่อยครับทุกคนขอร้อง
นิฮานเราต้องอยู่สีฟ้าดินิฮานเราเป็นคนอัดนะนิฮาน
ดราม่าผม เออไม่ทันแล้วเบส ช่างมันตาหน้าตาหน้า
เพราะนิฮานขับรถช้า โอเคตอนนี้เราขับรถช้าแล้ว
ทุกคนครับคือทุกคนไม่รู้คือความจริงพ่อผมชื่อว่าวินดีเซลนะทุกคน
ใช่ครับ
แม่ผมชื่อว่าปีเตอร์พาร์เกอร์นะครับ
ใช่นะครับทุกคน
แล้วปู่ผมเนี่ยชื่อว่าเดอะล็อกนะครับ ย่าผมชื่อว่าโรมันเลส แปลกมากว่ะ
เรียบร้อยนิฮาน
อย่างนี้แล้วว่าแล้ว
อย่าเพิ่งนิฮานตานี้ไม่ควรรีไว
ไม่ จะช่วยเบส
นิฮานอย่าเพิ่งรีไวตานี้
เออ
ไม่เป็นไรหรอก
ไม่ทันแล้ว เอออุตส่าห์คนดีสี่ฮันโย ไอเบสขับเลยเบสคือเบสจะมาไอเบส
ไม่นิฮานเราขับกากแล้วต้องอยู่บนสีฟ้า
มาได้
เห็นไหม
คือเบสไม่เข้าใจเบสคือคนเราพูดอ่ะเบสได้ทันแล้วเบส
นิฮานมา
มันมีแฟนเบสเข้าไปแล้ว
มั่ว เออเขาเป็นใครอะ ดูนะ คิดนิฮานขับตามเราอุ้ย ขับตรงขับตรง คนเราต้องอยู่ให้ได้เยอะที่สุด นิฮานสู้ๆนะนิฮาน ใกล้ถึงสวนลำไย
ไอ้แกเราเครียดกับการขับของเบสมากเลย ถามจริงนี่เบสเคยขับรถไหมเนี่ย ไอเบสขับไป
ใบขับขี่อะไรยังไม่มีอ่ะ
ทุกคนครับช่วยเห็นใจผมด้วย
นิฮานพวกเรายังเป็นเด็กอยู่ประถมอยู่เลยใครบ้านไหนอ้าว
ฝ่าไฟแดงเลยอย่าไอเบสถอยไอเบส
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไอเบสมันมีหินบอกอยู่ว่า
อ้าว
ไอเบสเด้อ ไปดิเฮ้ยอ่ะตาย
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรารีไวได้อีกอย่ากลัวอย่ากลัวเลย นี่เรารอหินตกลงมาก่อนเราฉลาด
ไอเบสอย่าพึ่งนะเบส ไป
ซิ่ง
ยัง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 อ่ะไปดิเฮ้ย ทุกคนครับ ทุกครั้งพอที่ผมเล่นเกมกับเบสคือมันน่ากลัวมากครับทุกคน
โอ้โห
คือนะให้ผมขนลุกตูด
ยังยังยัง เก่งแล้วเก่ง
เบสไอเบส
ไปเลย
ลงเบสเออแล้วไอ้แกใจเย็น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  ไป
ได้เลย นี่เราเก่ง นะดูนี่ฮะหนึ่งนะ
คือเบสเบียววินิเซลครับเพื่อนผมนะครับเบียวบินวินิเซลไม่ครับ คือเขา
เฮ้ยนี่ฮะ
ได้แต่งงานกับวินิเซลอะ
อุ้ย นี่ฮะหยุดก่อน
ถอย
หยุดก่อนนี่ฮะเรากำลังดิฟรถแบบมืออาชีพอยู่
มาเดี๋ยวไปเองเดี๋ยวไปเองเดี๋ยวชนให้ เออไปถอยถอย ถอยแล้วไปถอยแล้วหมุนหมุน
อุ้ย ถอยแล้วหมุนถอยแล้วหมุนอุ้ย อุ้ยนี่ฮะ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  ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมีเรายังมีรีไวอีกนี่ฮานไปกดนี่ฮานนี่ฮานขับรถนี่ฮานไปกดเลย
เออเดี๋ยวไปฮะ
นี่ฮานมาอยู่ด้านหลังเราต้องตูดเราไปเป๊ะ
ใจเย็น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 คือบางทีไม่ได้ใจเย็นเย็นไอ้ ไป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 
อ่ะไปไป ไปเลยอ้าว
ปึ้งปึ้งปึ้งกันกันไง ไอ้แม่ถอยถอยเบา
อุ้ย
หักขวา
อุ้ย
ไอ้เบสไอ้ เบสถอยถอยเอ็งถอย ถอย เบสถอย
มีข่าวอะไรบอก
ถอย
ได้แล้วมีข่าวอะไรจะบอกเราถอยไม่ได้ตอนนี้เราติด เราไปได้แต่ไปด้านหน้าเราก็ไปไม่ได้ด้านหลังเราก็ไปไม่ได้นี่ฮะชนเราไม่เป็นไรเราเหลืออีกอันนึง ฮานไปกดปุ่ม
ช่างมันเบสทีละ
อุ้ยฮานกดปุ่มนี่ฮาน
ถึงเราจะชนเบสหรือเราไม่ชนเบสก็เหมือนกันนะเบส
ฮานมานี่ฮาน
เพราะว่าไงเบสก็ไม่เป็นคนสำคัญในใจเขาได้หรอก
เฮ้ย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 นี่ฮานทำอะไรอ่ะ
ไอ้ แก แก ปุ่ม
อุ้ยชนเราทำไมโอเคไปไปไป ตา
ผมรีบพี่ผมรีบ
ตาฮ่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 า ตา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 
พี่เคยขับรถไหมพี่
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เบสถอยถอยเอ็งก็ถอยมา เบสถอยมา
ไม่ฮะนี่ฮันหักเลี้ยวดิ
เบสถอยมา เบสไม่ได้ราคาดีแล้วไงเบสไม่ได้ราคาดีแล้วยังไง เบสเด้อไอ้เบส เบสถอยถอย ถอยลงมาเลย กำกำ
เราขอจัดรถก่อน
เบสถอยมาดิเฮ้ย
เราจัดรถก่อน นี่ฮันทำอะไร
เบสขึ้นรถนี้ก็มึงไอ้ ไอ้เบสจ้า
นิฮันใจเย็นนิฮัน นิฮันนิฮันค่อยๆกระดึบเข้ามาให้ได้นิฮัน
แล้วก็เบสเอาง่ายคือเบสเลี้ยวคือเบสใจเย็นนะเบส
อุ้ยอุ้ยตอนนี้เริ่มไปได้สวย
ไอ้ไอ้
อ้าวไม่เป็นไรนิฮันพวกเราต้องมาเล่นใหม่แล้ว นะเข้ามาเข้ามาเลย นี่ Forest Lamb เลย checkpoint กลับมาจุดเดิม มันต้องไปฝั่งไหนตรงๆไปเลยเหรอ Let's sing bro let's sing
เออตร งสิ แล้วคือเบสจะเลี้ยวซ้ายเหรอเบส
ใช่ไง
ตรงเลย ตรงยาว โดยด่วนได้
นิฮันนิฮันทำไมนิฮันทำไมนิฮันโดนเลเซอร์ ค่าดวงตาบังไว้อยู่
เราขอวินดีเซลมาก
อุ้ยทำอะไรเนี่ยถอยหลังถอยหลังเลยด่วน
ไอเบสคือเราต้องไอ้แก
เราตีวงอยู่
สีแดงแกเลเซอร์
เราตีวงอยู่
แกเลเซอร์มันร้อนแล้วคือมันโดนตูดเรา
นะฮะขับมาดิโอ้โห เออดีมากไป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  เราต้องชนะให้ได้นะนี่ฮะ
เบสฟังเลยเบสอัศวินรัตติการไม่เคยต้องกดปุ่มเบส
มันต้องกด
ให้เธอเรียกฉันว่าอัศวิน
งั้นถ้ามุด อ่ะ
เอาไปเลยโชว์
นะฮะไม่กดปุ่มดิ
ให้เธอเรียกฉันว่าอัศ
มันไม่ขึ้น นะฮะเร็วๆ
ให้เธอเรียกฉันว่าอัศวิน
ไปเองก็ได้
ลัตติ
นะ โอ้ย
ให้เธอ โอ้ยโอเคที่แปลว่า
โอเค อาตานิฮานอยู่ด้านหน้าแหละ
เพราะหนึ่ง
น่ากลัวเกิน
เออ เออดีแล้วเออดีแล้วเบส
ฮะเลือกด่านที่สองนะนี่ฮะแล้วไม่อยากเริ่มใหม่หมดเลยนะ
เราอยู่แล้วนะ
นี่เรากลืนกินนิทานแซงนิทานไปเลยไง
ไอ้แก ไอเบสไอเบสเดี๋ยวจะแหลกไอเบสไอเบสไอเบสใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ฮ่าดูแซงนิทานไปเลย
เบสมันพอสิ อ่ะอ่ะไปอ่ะอิงไป เรียบร้อยล่วง
ให้โอกาสอีกรอบ
คือเพราะว่าเราอยู่แล้วเล่นแบบใจเย็นๆเลย
ได้งั้นทุกคนอันนี้คือตาสุดท้ายแล้วนะครับ
เราอะ
<coughs>
เราให้โอกาส
หรือไอ้ไม้แรก อ่ะ
อีกรอบ เหรอเร็วจังเร็วจัดเลย
ไม่เอาดีนะครับทุกคนถ้าพวกเราถึงอีก checkpoint หนึ่งปุ๊บคลิปก็จะจบลงอย่างสวยงาม ขับไปดิ เรียกฉันว่าอาซาเวนรัตการอุ้ยวุดเด่น
ไอ้เบสมาดิเฮ้ย
อ้าว โอเคเมื่อกี้เรากดปุ่มผิด
ไอ้เบส
เรากดปุ่มผิด อันนี้ฮะ
เบสเบียร์ตัวกิน
มาเริ่มใหม่นี่ฮะเพราะเราอย่าเพิ่งแพ้
เบสเลยถาม มาครับทุกคนคลิปนี้จบเมื่อต่อเมื่อ เราเล่นตาเล่นเกมนี้จบนะครับ
โอเคนี่ฮะ เราเน favorite the game แล้ว เราจะได้หนึ่ง revive ฟรี ให้เราเริ่มใจเย็นก่อน
แต่ว่าบางทีเบสก็ขับ smooth บ้างนะเบส
อุ้ยแม็กมาคาเท่เกินเธอเรียกฉันว่าสวิน เฮ้ย
ตรง
อันนี้ฮัน ไปดิกดปุ่ม ชึบ นิฮันตะนิฮันอยู่ให้มันตรงๆนะ
ไปไปพี่หรือพี่จะแบบดักมาคาพี่
น่าอะไรนิฮันเดี๋ยวเราแม็กเราเปลี่ยนเป็นแม็กมาคาก่อนมันทำให้เร็วกว่าเดิม ไป ฮันมาเลย
นะครับทุกคนผมขอแยกคืนรถต้นบังคับ
ฮันขออะไรนะ
ฮะ เบสเปลี่ยนไงเชื่อ
นิฮันมานิฮัน
คือเบสวันนึงเบสก่อนขอเปลี่ยนแล้วแป๊บนึง
เร็วๆดิ
มา
ชักช้า
เราขอเปลี่ยนเป็นแบบแม็กมาคาก่อน
เนี่ยนิฮันอย่าชักช้าดิ
เปลี่ยนรถก่อนแล้วขอเปลี่ยนเป็นแม็กมาคาบ้างแล้วไม่ยอม
นิฮันไม่ต้องเปลี่ยนหรอกนิฮันรถนิฮันกลางเหมือนรถเลย ดู รถซิ่งโชว์มาดูกัน โอเค
เบส เรากากหรือเบสกากเบสเอาใหม่นะเบส
รถตั้งใจทำแล้ว
เบสคือเบสว่ารถเราคือเบสซิ่งโชว์แต่ความเร็วมันเท่าเดิมอะเบส
ใช่ไง
คือเราไม่รู้จะคิดยังไง
มาเลย อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยนิฮาน ทำอะไรทำอะไรทำอะไร เราไม่ไหวแล้วไอ้นี่ฮะ มา เราไม่ไหวแล้ว หันมาเร็วๆ
คือเบสเครียดอย่างหนัก
ใช่คือนิฮานต้องค่อยๆแล้วว่าไปนิฮานค่อยไปเพราะเราต้องทำให้มันรอดไป ไป หยุด หยุด หยุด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  ไป
จะหยุดทำไมล่ะไป
หยุด
ไอ้เบสหลุดเดี๋ยวโดนไฟเดี๋ยวโดนไอ้เส้นแดงผ่าแปดเลยไอ้เบส
นะ
ไปตรงดิเฮ้ย
อุ๊ยเบี้ยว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 ไม่เบี้ยวแล้วเบี้ยวอยู่ดี
สามเปรี้ยวเปรี้ยว
อ้าวนี่ไงต้อง ไม่เป็นไร เรารีไวท์ได้
ดีไว้ ดีไว้ช่วยทุกอย่าง
แล้ว เรามีอีกอันหนึ่ง ฟลิปมันคืออะไร อ๋ออุ้ย
เบสเบสเบสรถเราจะตกเนินแล้วเบสไปตรงตรงโดยด่วนโดยด่วนไอ้เบสตรงเบสแล้วเราจะโดนแมกมาผ่ากลางเลยเบส
เราขอเล็งเล็งรถก่อน เฮ้ยเฮ้ยอันนี้ทางทำอะไรทำอะไรทำอะไร โอเค ได้แล้ว อุ้ย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
แกะไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ ยังไงก็ไม่ได้ ไม่ได้อยู่ดี
ได้อยู่แล้ว เราตีวงเก่ง
คือเบสจะเบียวตะวันฉายไม่ได้อะเบส
เราตีเก่งแต่เราไม่ได้ลำเก่ง ลำไหว้ครูเก่งนิฮาน กดปุ่ม
ทุกคนดูนะครับเบสเนี่ยคือเขาเบส
นิฮานอยู่ด้านหลังเรา
ฟอร์เรนไม่เป็นนะครับ
ไป
คือเขาลำแจ็คเป็นอย่างเดียวครับคือเขาลำแจ็คเป็นอย่างเดียว
แก๊กป่า อ้าว ไอ้นิฮาน ทำใช่ไหม
<laughs> ใช่ เราล่วง นะครับคนคือนี่คือบทเรียนนะครับ
มาเลย
เมื่อคุณผิดพลาดแล้ว คุณก็ต้องผิดพลาดต่อนะครับ
ใช่นะครับทุกคน ไปเลยนิฮานซิ่งดิ ซิ่งวิดาว มาเลย
จริงใช่ไหม
เออ ค่อยๆดันเราไป ค่อยๆดันเราไป ไปเลย
เบสติดบั๊ก ไอ้แก
นิฮานนิฮานอย่า
หมุนต่อยแล้ว
โอเค มานี่ตาสุดท้ายครับทุกคนไม่งั้นผมจะปวดหัวครับทุกคน มา Yes sir
มาครับตายนี่เล่นกับ smooth นะเบสคือบางทีเบสต้อง smooth บ้างนะเบสคือเบสต้องเล่นให้เป็นบ้างนะเบส
ใช่นะครับ อุ้ย โอเค เรียบร้อยครับทุกคน คลิปนี้ได้จบลงครับทุกคน ขอบคุณมากๆที่รับชมครับนิฮานต่อดิ
อย่าลืมกดไลค์ให้ Infinite Gaming นะคะแล้วก็ช่องเบสเชียนะ
ผม Blessy Boy ครับทุกคน บ๊ายบายครับ